อย่างไรก็ตามนะคะจากการสืบสวนทางลับของเจ้าหน้าที่ฝ่ายสอบสวนสืบสวนก็พบค่ะว่าในการชุมนุมของม็อบนายสุเทพเทือกสุบรรณนั้นมีการซ่องสุมกำลังติดอาวุธไว้คอยทำหน้าที่เป็นการ์ดให้กับผู้ชุมนุมเป็นจำนวนมากทีเดียวโดยกองกำลังดังกล่าวได้เปิดเผยตัวระหว่างการปะทะกับกลุ่มผู้ชุมนุม เลือกตั้งนะคะกับกลุ่มผู้ชุมนุมที่สนับสนุนการเลือกตั้งที่เขตหลักสี่ติดตามในรายงานโดยทีมข่าว DNN ค่ะ
แม้นายสุเทพเทือกสุบรรณจะปฏิเสธว่ากลุ่มชายฉกรรจ์สวมชุดไอโม่งพร้อมอาวุธสงครามครบมือที่ยิงใส่กลุ่มชาวบ้านย่านหลักสี่ไม่ใช่กาดกปปส.หรือกาดม็อบประชาธิปัตย์ แต่จากภาพถ่ายของสื่อมวลชนทั้งไทยและต่างประเทศที่ปรากฏคือหลักฐานชัดเจนว่ามือปืนชุดไอโม่งที่ใช้อาวุธสงครามยิงใส่ชาวบ้านคือคนกลุ่มเดียวกันกับกาดกปปส.ลาดพร้าวที่เคลื่อนกำลังมาสมทบกับม็อบของพุทธอิสระก่อนจะใช้อาวุธหนักเช่นปืนทราโวปืนอาก้าปืน HK หรือปืนคาบินยิงใส่กลุ่มชาวบ้านที่มาทวงคืนหีบบัตรเลือกตั้ง ขณะที่ฝ่ายชาวบ้านมีเพียงระเบิดปิงปองและปืนพกสั้นที่ใช้สำหรับป้องกันตัว โดยไม่คิดว่าฝ่ายตรงข้ามจะตอบโต้ด้วยอาวุธที่มีอานุภาพรุนแรงกว่า สำหรับกองกำลังติดอาวุธที่ทำหน้าที่เป็นการ์ดให้ม็อบนายสุเทพมีอยู่3กลุ่มใหญ่คือกลุ่มการ์ดผู้ชุมนุมโดยตรงซึ่งใช้อาวุธปืนสั้นขนาด.38หรือปืนลูกซองยาวเป็นอาวุธประจำกาย การ์ดกลุ่มนี้จะใช้ปลอกแขนสีเขียวอ่อนเป็นสัญลักษณ์และนายสุเทพเองก็ยอมรับว่าคนกลุ่มนี้เป็นการ์ดของตัวเอง ส่วนการ์ดกลุ่มที่2คือกลุ่มนักเรียนอาชีวะที่เรียกตัวเองว่าซีลราชสิทธิ์ซึ่งทำหน้าที่การ์ดอาสาให้แก่ม็อบนายสุเทพโดยกลุ่มนี้คาดว่าจะผ่านการฝึกยิงปืนมาก่อนส่วนอาวุธที่ใช้จะเป็นปืนพกสั้นและปืนยาวคาบินซึ่งคนมีสีนำมามอบไว้ให้ใช้งานรวมทั้งจะมีการซุกซ่อนเอาไว้ในรถยนต์ของตัวเองเป็นจำนวนมาก และกลุ่มสุดท้ายคือกลุ่มคนที่ทำให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผู้บัญชาการทหารบกต้องออกมาปฏิเสธด้วยตัวเองเนื่องจากเป็นกลุ่มที่ใช้อาวุธสงครามใช้เฉพาะหน่วยรบพิเศษหรือหน่วยงานที่ต้องผ่านการฝึกฝนเป็นพิเศษ โดยเฉพาะมือปืนที่ใช้ถุงป๊อปคอร์นคลุมอาวุธเอาไว้ขณะยิงซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นปืนทราโว จากข้อมูลการสืบสวนพบว่าน่าจะเป็นกลุ่มคนมีสีที่ผ่านการฝึกยุทธวิธีแบบการต่อสู้ระยะสั้นแบบประชิดตัวรวมถึงการใช้อาวุธปืนตามยุทธวิธีและจากการตรวจสอบทางลับของเจ้าหน้าที่พบว่ากลุ่มคนมีสีชุดนี้ทำหน้าที่รักษาความปลอดภัยให้แก่ม็อบนายสุเทพในระดับแกนนำส่วนวิธีทำงานนั้นจะเข้าไปแฝงตัวอยู่กับกลุ่มผู้ชุมนุมมีความเชี่ยวชาญในการใช้อาวุธและการต่อสู้ตามยุทธวิธีโดยจะทำงานกันเป็นทีมและในแต่ละทีมมี3คน คนแรกทำหน้าที่มือปืนคนที่2ทำหน้าที่ชี้เป้าและคนที่3ทำหน้าที่ในการเก็บปลอกกระสุนซึ่งมีกองกำลังชุดนี้แฝงตัวอยู่ในกลุ่มผู้ชุมนุมไม่ต่ำกว่า50คน ซึ่งแม้ผู้บัญชาการทหารบกจะออกมาเรียกร้องไม่ให้สังคมรีบด่วนสรุปว่ากลุ่มชายฉกรรจ์สวมชุดไอโม่งพร้อมอาวุธสงครามเป็นนายทหารจากกองทัพ แต่จากภาพที่ปรากฏกลับพบว่ากลุ่มบุคคลดังกล่าวได้ถืออาวุธปืนเดินปะปนอยู่กับกลุ่มนายทหารโดยที่ไม่มีการดำเนินการใดๆกับคนที่ถืออาวุธสงคราม หากชายชุดดำที่ยิงอาวุธสงครามใส่ชาวบ้านคือกลุ่มคนที่ขโมยปืนชาโวของกองทัพตั้งแต่ปี 2553 ตามที่พลเอกประยุทธ์พยายามเบี่ยงประเด็นเพื่อให้เชื่อมโยงกับกลุ่มคนเสื้อแดงจริงแล้วทำไมจึงไปเดินปะปนกับนายทหารจากกองทัพที่เข้าไปเคลียร์สถานการณ์ได้ โดยที่ทหารเหล่านี้ไม่ยอมจัดการทั้งที่เป็นเพียงกาดของม็อบ ยังไม่นับรวมภาพการใช้รถยนต์ขนอาวุธเข้าไปให้กลุ่มกาดซึ่งได้กลายเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญที่ชี้ว่าในม็อบนายสุเทพมีคนพร้อมที่จะส่งอาวุธสงครามจากภายนอกไปให้กาดใช้ตลอดเวลา อย่างนี้หากไม่เรียกว่ากองกำลังติดอาวุธในม็อบแล้วจะเรียกว่าอะไร ทีมข่าว DNN รายงาน